มาแล้วมาแล้ว SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ พากันมาเฮ็ดเวียกในสวนคือเก่าพี่น้อง อันนี้หญ้าเนเปียนี่ ตัดไปไว้บดให้งัวกิน สองพ่อลูกเพิ่นก็เอาท่อซีเมนต์ไปใช้ประโยชน์ ท่อเก่า อันนี้ก็เศษหญ้าเศษฟาง เหลือจากงัวกินเอาไว้เฮ็ดปุ๋ยหมักพี่น้อง ไข่ไก่ก็มีอยู่นี่ กากน้ำตาลแล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วย อี เอ็ม พี่น้อง อันนี้ชั้นแรกนะ เศษหญ้าเศษฟาง ใส่ท่อซีเมนต์เนาะ เฮ็ดปุ๋ยหมักพี่น้อง เอาไว้ใส่พืชผักในสวนนี่แหละ ใส่ต้นองุ่น ต้นเงาะพี่น้อง อันนี้เลือกใส่เป็นบางอย่างเอาเนาะ พดให้เปียกเลยพี่น้อง อันนี้ชั้นแรก เศษหญ้าเศษฟาง แต่ถ้าใครมีพอดอสองจะมาใช้แทน อี เอ็ม ก็ยิ่งดีนะคะ ชั้นที่สองก็ขี้งัวในคอกนั่นแหละพี่น้อง ท่อก็วางใกล้ๆกันนั่นแหละ ชั้นที่สองก็คือใส่ปุ๋ยขี้งัวลงไป แล้วก็ลดอีกรอบ เร่ง เร่งให้เขาย่อยสลายเร็วพี่น้อง ปุ๋ยหมัก กากน้ำตาลก็แจกฟรีพี่น้อง ได้ฟรีมา จุลินทรีย์หน่อกล้วยทำเอง อี เอ็ม ซื้อ อี เอ็ม <laughs> ลดให้เปียกเนาะ เพื่อที่เขาสิได้ย่อยสลายไวขึ้นพี่น้อง อันนี้บ่มีสูตรตายตัว แล้วแต่ไผสิเฮ็ดเนาะ อันใดคิดว่าดีก็พลิกแพลงเอานะหั่นแหละเนาะพี่น้อง อันนี้ชั้นที่สาม เศษหญ้าเศษฟาง ไผสิเอาแกลบหรือว่าใบไม้ใบตอกก็ได้พี่น้อง แล้วแต่ใครมีเนาะ อันนี้ชั้นที่สี่ ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวคือเก่าพี่น้อง เพราะว่ายายโสมมีขี้วัว แล้วก็รดเหมือนเดิม รดให้เปียกเลยพี่น้อง ใส่ปริมาณน้อยหลายก็แล้วแต่เนาะใส่หลายก็ย่อยง่าย ย่อยเร็วพี่น้องเอ้ย กากน้ำตาล อี เอ็ม จุลินทรีย์หน่อกล้วย ไผมีน้ำมัก หรือแม่นหยังก็มาผสมกันได้พี่น้อง อันนี้ฝนตกพอดีพี่น้อง เอาสังกะสีคลุมไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาผ้ายางมา มัดปากท่อทีหลังพี่น้อง